จากหน้าที่พลเมือง Sec สามศูนย์ห้านะครับผมขออนุญาตถามอาจารย์หน่อยครับ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สมมติว่า ถ้าคน Baby Boomer Gen X Gen Y อยู่ดีหายไปจากโลกนี้เลย อาจารย์คิดว่า จะมีผลกระทบอย่างไรบ้างเหรอครับ
Gen X Gen Y
ครับ
คือ Gen รุ่นพ่อแม่ถูกไหม
ประมาณนั้นครับแบบคนรุ่นเก่าเลยอะครับ
อ่าหายไปเลย สิ่งที่กระทบแรกๆเลยก็คือว่ามีวัฒนธรรมหลายอย่างประเพณี ความรู้เก่าๆที่มันสืบทอดมา เรื่องเล่าประสบการณ์มันจะถูกหยุดถ่ายทอดไปในรุ่นถัดไป ทีเนี้ยสิ่งต่างๆในโลกยุคนี้ค่ะมันดีตรงที่ว่าทุกอย่างถูก record ลง database เนาะ เราอาจจะไปสืบค้นไปดูไปหาได้แต่ว่า เราก็จะขาดตัวบุคคลนะคะ ที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดแต่เรายังมีองค์ความรู้บางอย่างที่เก็บอยู่ในฐาน ถามว่ากระทบไหมก็กระทบในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคลที่มันมีการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามต่อมาแต่ ก็ยัง ไม่ได้หนักถึงขนาดว่าแล้วมันจะไม่รู้อะไรเลยเพราะว่ามีบางอย่างที่ถูกเก็บอยู่เนาะทุกวันนี้เราไปสืบค้นนะคะ ประวัติศาสตร์เก่าๆเนาะจากหนังสือจากคลิปจาก YouTube หรือจากอะไรได้
และอาจารย์คิดว่าแบบอาจารย์คิดไงกับ Baby Boomer Gen X หรือ Gen Y เหรอครับ
รุ่นพ่อแม่ต้องบอกว่า คิดยังไงในในแง่นี้ต้องบอกว่าแต่ละรุ่นน่ะที่มันมีความต่างเพราะว่าเขาเกิดมาในยุคที่มีความลำบากต่างกัน มีสภาพแวดล้อมทางการเมืองต่างกัน อย่างยุคพ่อแม่เราเนี่ย เป็นรุ่นที่ผ่านสงครามมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เออ พ่อแม่เราอยู่ จากปู่ย่าเราเนี่ยอันนั้นคือพยายามที่จะสร้างประชากรเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราจะพบว่าเรามีลุงป้าเยอะมากถูกปะญาติพี่น้องแต่พอมารุ่นเราอ่ะมันจะเริ่มเหลือทำไม
คนเดียวหรือว่าไม่มีเลย
คนเดียวสองคนเออเพราะอะไรคะเพราะว่าประชากรเริ่มเยอะแล้วแล้วก็เศรษฐกิจมันทำไมคะ
ไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดีเหมือนเดิมเออทีนี้มันมันมันก็ต่างกันตรงนี้เนาะที่แบบว่า เขา ทำให้เศรษฐกิจของประเทศยุคนั้น ดำเนินไปเนาะรัฐบาลส่งเสริมเรื่องการเรียนอ่ะรัฐบาลส่งเสริมให้มีลูกอ่ะแต่ว่า คำถามของเราคือ
แบบ ประมาณว่าแบบอาจารย์คิดไงแบบทำไมเขาถึงมี mindset อย่างนี้หรือแบบบางคนไม่ค่อยเข้าใจเด็กอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่ะงั้นกลับไปสู่อันอันดับแรกอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราเกิดมาในยุคที่เศรษฐกิจเราไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมเราไม่เหมือนกันความลำบากไม่เหมือนกันเพราะนั้นน่ะรุ่นพ่อแม่เราเขาเป็นรุ่นปากกัดตีนถีบเวลาเขามองเด็กพวกเราเนี่ยเขารู้สึกว่ารุ่นพวกเราสบาย
ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะมีความขี้บ่น ความเคี่ยวเข็นแล้วก็ความรู้สึกว่า เออก็สบายอยู่แล้วอ่ะทำไม ให้เงินเรียนแล้วหรือว่าอะไรแล้วทำไมไม่ไม่พยายามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเขามองจากตัวยุคเขาเป็นหลักเนาะเขาไม่ได้มองว่าเด็กยุคเรามันเกิดมาสภาพแวดล้อมมันแบบมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเออพวกเราเกิดมาเราก็อยู่ในอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิม เนาะแต่พ่อแม่ลำบากเยอะ เอ่อถูกเคี่ยวกรำด้วยเรื่องของ การดิ้นรนทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมลูกไม่เข้มแข็งให้ได้เหมือนเขาเออมันก็เลยเกิดวิธีการคิดที่มันแตกต่างกันออกไปอะค่ะ
เอออาจารย์คิดว่าแบบคนสมัยก่อนมีอิทธิพล ในการใช้ชีวิตของคนสมัยนี้อย่างไรเหรอครับ
คนสมัยก่อนมีอิทธิพลต่อคนสมัยนี้ไหมจริงๆอะสำหรับอาจารย์อาจารย์มองว่าแล้วแต่ครอบครัว ว่าแต่ละครอบครัวเลี้ยงกันมายังไงเนาะอืมอย่างอาจารย์อะ เป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกับญาติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นน่ะอาจารย์จะได้อยู่ตั้งแต่ gen ที่เป็น baby boomer แล้วก็ gen ก่อนนั้น เอออาจารย์ก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าตากับยายเราต้องปรับตัวแบบนี้นะต้องเป็นเด็กขยันนะเขาถึงจะชอบแต่ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่เราอ่ะเราต้องขยันเรียนนะเพราะพ่อแม่เราอ่ะทำมาหากินเพื่อส่งเราเรียนเพื่อ ให้เราเรียนสูงๆจะได้มีอาชีพที่ดีอะไรเงี้ยวิธีการที่จะเอาอกเอาใจหรือทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราแบบดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองได้สำหรับคนที่เป็นพ่อแม่กับปู่ย่ามันก็จะมีวิธีแตกต่างกันออกไป
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะเคลียร์ไหม
ครับ เรียบร้อย
อีกอีกอยู่เวลาหนึ่งอ่ะคุยได้เลยครับ เจน
เอ่อ สำหรับอาจารย์นะคะ ถ้าคนรุ่นเก่าค่ะ พวก Baby Boomer Gen X Gen Y นะคะ
อืม
หายไปหมดในวันพรุ่งนี้นะคะ โลกจะเป็นยังไง
รวม Gen Y ไปด้วยเหรอ อ่าก็โอเค อย่างอาจารย์น่ะก็จะเป็นรอยต่อระหว่าง Gen Y กับ Gen X พอดี นะครับทีนี้ต้องบอกว่าธรรมชาติของแต่ละ Gen อย่าง Gen Baby Boomer กับกับ Gen X เนี่ยก็จะมีโครงสร้างความคิดอันหนึ่ง นะครับสำหรับอาจารย์เองนะ Gen Y เนี่ยถือว่าเป็น Gen ที่มีความคิดที่ค่อนข้างสมดุลอันหนึ่ง นะครับทีนี้หลัง Gen Y เป็นอะไรนะเป็น Millennium ปะ เป็น Gen Z เป็นอะไรพวกนี้นะครับถ้าถ้าสาม Gen นี้หายเหรอ สาม Gen นี้หายไป นะครับก็ โลกก็น่าจะ เปลี่ยนไปแนวทางในปัจจุบันเยอะขึ้น นะครับ เป็นเปลี่ยนอะไรไปไหมคงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะมากเนาะกรอบความคิดเก่าๆน่าจะหายไปหมด นะครับแต่ก็อย่างหนึ่งเนี่ยอาจารย์คิดว่าการเปลี่ยนแปลงในที่เนี้ย มันก็คงจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แต่สักพักหนึ่งเนี่ย มันก็น่าจะเปลี่ยนกลับมาที่โครงสร้างเดิมบ้าง ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงไปทิ้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ พวกเจนหลังๆเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาภายใต้ ภายใต้การเห็นข้อเสียของเจนอื่นๆทั้งหมด แล้วก็จะพยายามจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลายๆอย่าง นะครับแต่ก็อาจจะลืมไปว่าก่อนที่โครงสร้างต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นมนุษย์หมด นึกออกไหมดังนั้นโครงสร้างที่สังคม Gen X Baby Boomer สร้างขึ้นมามันไม่ได้สร้างมาจากข้อกำหนดโบราณข้ามคืนอะไรคือมันคือบริบทของสังคมในยุคนั้น นะครับพอมาเป็นในยุคนี้เนี่ยเอ่อผมคิดว่า คนรุ่นใหม่แล้วกันเขาพยายามเปลี่ยนแปลงโลกอย่างที่เขาอยากให้มันเป็น นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะมีทั้งทั้งดีทั้งเสียแหละ แต่สักพักนึงเนี่ยสิ่งที่เป็นอิสระสิ่งที่เป็นอะไรที่มัน unstructure ไร้โครงสร้างต่างๆที่ที่เจนใหม่พยายามเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันก็จะเริ่มส่งผลที่ ที่ที่กลับมา แล้วมันก็ต้องมาทบทวนว่าเราต้องมาจัดโครงสร้างกันใหม่ นะครับพูดง่ายๆก็คือก็จะได้กรอบความคิดของเก่าๆกลับมาบ้างแต่ไม่ทั้งหมด นะครับก็ก็โลกก็น่าจะเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ที่ใกล้เคียงกับเขามากขึ้น นะครับแต่ก็เอ่อ อาจารย์เชื่อว่าสักพักหนึ่งทั้งศาสนาทั้งกรอบระเบียบอะไรพวกนี้มันก็จะกลับมาบางส่วนแหละ กลับมาในฐานะเครื่องมือที่ ที่เจนเจนใหม่คิดว่ามันยังจำเป็นต้องมี พวก culture รากวัฒนธรรมเรื่องอะไรต่างๆที่ตอนนี้เจนนี้มองว่าตรงนั้นน่ะมันไร้สาระ แต่พอถึงจุดนึงเนี่ย มันมันก็ต้องคิดว่า บางอย่างก็ต้องกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมันก็จะไร้ขอบเขตอะไรจนเกินไป ครับอย่างเช่นตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ่อทุกอย่างต้องสนุกทุกอย่างมันต้องสั้นทุกอย่างต้องกระชับ เราไม่สามารถโฟกัสอะไรนานๆได้ แต่สักพักหนึ่งสังคมก็จะรู้ว่าอะไรที่มันไม่สามารถโฟกัสได้ มันก็จะไม่สามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน มันมันมันก็ต้องมันก็ต้องกลับมาบางอย่าง แล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบหายไปทั้งเจนอย่างข้อเสียของเจนอื่นๆที่ที่ที่มันไม่ได้แล้วมันต้องให้เจนนั้นจบไป มันก็จบไปเลย นะครับแต่บางอย่างที่มันดีมันก็ต้องกลับมานะครับประมาณนั้น โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
วันนี้หนูมีคำถามนะคะ ถ้าคนรุ่นเก่า Baby Boom Gen X และ Gen Y หายไปหมดในวันพรุ่งนี้โลกจะเป็นอย่างไรคะ
อ่าโอเคเลยอันดับแรกอาจารย์ก็อยากจะให้รายละเอียดเนาะให้พวกเราคิดนะคะก็จะมีอยู่อ่าทั้งหมด สามสี่ ประเด็นด้วยกันนะคะก็คือภาคแรงงานเนาะอ่าถ้าเกิดว่าคน Gen X Gen Y หายไปเนี่ยก็จะขาดแคลนแรงงานในหลายวิชาชีพนะคะเช่นอุตสาหกรรมบริการการศึกษาสาธารณสุขนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการผลิตและบริการต่างๆของประเทศนะคะแล้วก็ส่งผลถึงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงด้วยเพราะว่าภาคแรงงานเนี่ยมันหายไปเนาะอ่ะแล้วในส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือภาคสังคมเนาะอ่ะภาคสังคมก็คือขาดผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความคิดริเริ่มและความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ นะคะก่อนเราเนาะอ่ะถ้าอาจารย์มองในแง่มุมของอาจารย์เนาะแล้วก็ต่อมาก็คือส่งผลต่อการพัฒนาประเทศด้วยนะคะบางครั้งเราก็ต้องจำเป็นที่ต้องอาศัยแหล่งข้อมูลจากคนรุ่นเก่าเนี่ยเพื่อพัฒนา ประเทศให้เป็นไปอย่างลำดับขั้นตอนนะคะแล้วก็สังคมอาจตกอยู่ในภาวะล้าหลังและไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของของโลกได้นะคะแล้วก็ในส่วนประเด็นสุดท้าย เนาะก็คือด้านวัฒนธรรมอ่ะทีนี้วัฒนธรรมและค่านิยมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะเนื่องจากวัฒนธรรมของคนรุ่นเก่าเนี่ยถูกทำลายลงนะคะวัฒนธรรมใหม่ก็เกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ส่งผลต่อเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอ่ะเพราะว่าเห็นไหมจากลักษณะของเราคิดว่าวัฒนได้รับวัฒนธรรมใดมาคะเนี่ยลองดูสิคะอ่าก็อาจจะได้วัฒนธรรมต่างชาติทางตะวันออกเนี่ยเข้ามาใช่ไหมคะ Chinese Japanese อ่าเกาหลีนะคะอ่าอาจารย์ก็มองในมุมนี้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามเนาะอ่านะคะก็ขอให้โชคดีนะคะในการ ได้รับข้อมูลจากทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ โอเคไหม
ผมมาจากอ่า SU สามศูนย์หนึ่งกลุ่มสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับคืออยากจะสัมภาษณ์ป้าว่า ป้าคิดว่าถ้าในวันหนึ่งเนี่ยคนรุ่นเก่าครับคน Gen X Gen Y ครับหายไปจากโลกเนี้ยครับป้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงทั้งวัฒนธรรม เปลี่ยนแปลงทั้งลักษณะนิสัย เพราะเด็ก เจนรุ่นใหม่อะความคิดแปลกๆเยอะลูก
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงมาแน่นอน
ครับผม แล้ว ในทุกวันเนี้ยครับคน Gen X Gen Y หรือว่าคนรุ่นเก่าอะครับมีบทบาทในชีวิตป้ายังไงบ้างครับ
มีเยอะเลยลูกเอ่อมีมีส่วนในเรื่องของการทำมาหากินนะ
ครับผม
เอ่อวัฒนธรรมเก่าๆที่ที่ยังคงดีอยู่
ครับ
อันไหนที่เก่าก็คือเก่าไป อันไหนที่ใหม่แล้วแล้วก็มองมองไม่เห็นของเก่า
อืม ครับ
ก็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 อยากให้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 อนุรักษ์ไว้อืม
ครับ
จ้ะจบแล้วนะลูกยังยากพูดเลยอ่ะ
จบแล้วครับ คือผมมาจากอ่า เอส ยู สามศูนย์หนึ่งกลุ่มเซกสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็จะมาขอสัมภาษณ์คุณลุงหน่อยนะครับว่า คุณลุงคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคน Gen X Gen Y หรือว่าคนรุ่นเก่าอะครับหายไปจากโลกอะครับอ่าคุณลุงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็ไม่น่าจะเกิดอะไรอะไรขึ้นหรอกเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอ่ะ คนรุ่นเก่าก็ทยอยหลุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ว่าคนรุ่นใหม่อ่ะ
ครับ
คนรุ่นใหม่จะทำยังไง
ครับผม
ใช่ไหมก็จะเออบริหารจะจัดการกันยังไงแค่นั้นเอง
ครับ แล้วคนรุ่นเก่าหรือว่า Gen X Gen Y เนี่ยมีบทบาทในชีวิตคุณลุงมากน้อยยังไงแค่ไหนครับ
คนรุ่นเก่า สำหรับลุงเองเนี่ยชีวิตเนี่ย คนรุ่นเก่าคุยคุยกันง่ายกว่า
ครับผม
คือความคิดความอะไรจะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่ Gen X Gen Y นี่
ครับ
แบบใกล้ๆกับแบบคนละภาษาแล้วอ่ะคือความเข้าใจมันไม่ไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่
ครับ
มันก็ <laughs> อาจจะมีอะไรผิดผิดเพี้ยนๆนิด
ครับ ครับขอบขอบคุณมากครับ
ๆครับสวัสดีครับ
พลอยถ้าสมมติว่าพรุ่งเนี้ย baby boomer พวกแบบคนแก่หายไปอะแกคิดว่าโลกของเราอะจะเป็นไง
อ่า เพราะว่าแบบวัฒนธรรมมันอาจจะแบบไม่ได้หายไปแต่ว่าน่าจะแบบลดลงเพราะว่าคนสมัยใหม่ก็แบบว่าไม่ได้แบบว่ารับวัฒนธรรมมาโดยตรงก็น่าจะแบบใช่ก็น่าจะลดลง
ไม่อินเนาะ ขอบคุณนะพลอย
โอเค
หนึ่งสองสาม ถ้ากดยัง ถ้าพรุ่งเนี้ยแบบ baby boomer Gen X Gen Y หรือว่าคนรุ่นเก่าหายไปเนี่ยแกคิดว่าโลกเราอะจะเปลี่ยนไปในแนวแนวทางไหน
ก็คงไม่มีใครแบบมีความคิดเดิมๆเก่าๆอยู่แล้ว
แบบความคิดเดิมก็จะหายไปใช่ปะ
ใช่อาจจะแบบหายไปหรือไม่ก็จางลง
โอเค เยี่ยมมากขอบคุณค่ะลักยิ้ม โอเค